ของกันก็ สำหรับริทก็เป็นคนที่ บอกว่าเป็นผู้ชายที่น่ารักแล้วกันครับ <laughs> มาเจอเห็นหน้ามันยิ้มให้ก็แบบมัน น่ารักอะครับแบบเป็นผู้ชาย
เริ่มกังวลเริ่มสับสนเต็มที เรื่องที่มีเกิดคำถามข้างใน ก็ไม่รู้ที่เป็นมันคืออะไร ไม่เข้าใจตัวเองขึ้นทุกที บอกตัวเองว่าอย่าไปคิดเกินเลย ระหว่างเราไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ แต่ยิ่งนานก็ยิ่งไม่ค่อยจะดีใจฉันนี้มันเริ่มไม่เหมือนเดิมมันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟังเมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอท่าทางมันคงจะพลารักเธอหมดใจ เกินกว่าคนคนหนึ่งที่คุ้นเคย เกินกว่าคนที่คุยกันไปงั้น มันยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งวันวัน ใจฉันมันคิดเกินกว่าที่ เคย มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟังเมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอท่าทางมันคงจะพลารักเธอหมดใจ
ไม่เท่ากัน
ยังไงอะ
คือพลัง
ทดสอบมึงกลัวตายตั้งแต่ฉากนี้อีกัน
ดีใจที่ได้เป็นสองคนสุดท้ายกับริทครับแล้วก็ถ้าริทได้เป็นเดอะสตาร์ก็อย่าลืมกันด้วยนะ ครับรักริทครับ
เป็นความทรงจ อยู่ภายในลมหายใจ จะจดจำเธอจนวันสุดท้ายตามเวลา สักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดที่ยังหายใจจะไม่ลืมเธอ